สวัสดีครับตู้ฟักไข่ BY บังเซ็มนะครับวันนี้ก็มีชุดอุปกรณ์ประกอบตู้เป็นตู้พลาสติกหรือเป็นกล่องเสื้อผ้านะครับแล้วก็จะเป็นตู้ไม้นะครับชุดนี้ประกอบได้แบบสบายนะครับเพราะว่าชุดนี้ผมได้ลองประกอบเป็นตู้ไม้ขนาด240ฟองแล้วนะครับก็ใช้ขนาดปะแบบนี้นะครับแต่หลอดไฟก็ผมจะจัดเป็นไซส์กลางไปให้นะครับมี40วัตต์50วัตต์60วัตต์แล้วก็100วัตต์นะครับลูกค้าจะเลือกแบบขนาดกี่วัตต์ก็ได้นะครับถ้าวัตต์สูงๆก็จะสามารถประกอบเป็นตู้ใหญ่นะครับถ้าวัตต์หลอดไฟต่ำๆก็เป็นตู้ไซส์เล็กนะครับส่วนพัดลมก็ตัวนี้ก็เป็น4นิ้วครึ่งนะครับเสียบไฟบ้านนะครับส่วนตัวเครื่องผมก็จะต่อสายเป็นไกด์ไลน์ไปให้นะครับถ้าลูกค้าไปประกอบลงตู้ก็รื้อสายแล้วก็ประกอบลงใหม่นะครับหลักการคร่าวๆผมก็จะต่อสายไปให้เป็นประมาณนี้นะครับเป็นขั้วแป้นนะครับกันความร้อนนะครับไม่ละลายแน่นอนนะครับตัวนี้ก็เป็นที่วัดความชื้นแบบสัมผัสอากาศนะครับแบบมีสายนะครับปัจจัยหลักๆทำตู้ฟักไข่แบบกลับมือก็อุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะครับลูกค้าหากล่องเองหรือจะตีตู้ไม้ขึ้นมาเองนะครับชุดนี้ราคาประหยัดนะครับก็เป็นกล่อง STC 1000 ครับตัวนี้ควบคุมอุณหภูมิและระบายความร้อนภายในตัวนะครับถ้าเราต่อเป็นอีกหนึ่งระบบตัวนี้มาเป็นแบบกล่องส้มนะครับไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับแต่ยี่ห้อเหมือนกันแต่คุณภาพต่างกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ